ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เรากำลังศึกษาสังฆานุสติไปทั้งหมดเก้าบทก็คิดว่าคงจะจบไว้โดยย่อที่สุด คุณของหมู่พระอริยสงฆ์นั้นเป็นที่มาของพวกเราทุกคนที่ได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรม หากไม่มีหมู่พระอริยสงฆ์แล้ว เราก็คงไม่มีโอกาสได้ศึกษาพระสัทธรรมโดยนัยยะทั้งหลายเหล่านี้ด้วย จึงมีคุณหาประมาณไม่ได้สำหรับพุทธบริษัท แม้หมู่สงฆ์ก็เช่นกัน ก็มีคุณหาประมาณไม่ได้ ฉะนั้นเราก็มาศึกษาต่อกันนะคะว่าองค์ฌานห้าที่เกิดขึ้น ขณะได้พิจารณาองค์ฌานต่างๆนั้น มีอะไรบ้าง ในข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อภิกษุผู้โยคีบุคคลระลึกอยู่เนืองๆถึงคุณของพระสงฆ์ทั้งหลายอันต่างด้วยความเป็นผู้ปฏิบัติดีเป็นต้นอย่างนี้ สมัยนั้นจิตของเธอก็จะไม่ถูกราคะรบกวน จะไม่ถูกโทสะรบกวน จะไม่ถูกโมหะรบกวน สมัยนั้นจิตของเธอจะปรารภตรงดิ่งถึงพระสงฆ์ด้วยประการฉนี้ องค์ฌานทั้งหลายย่อมบังเกิดขึ้นแก่เธอผู้ข่มนิวรณ์ได้แล้วในขณะเดียวกัน โดยนัยยะก่อนนั้นแล แต่เพราะเหตุที่คุณของพระสงฆ์ทั้งหลายเป็นสภาพที่ล้ำลึกประการหนึ่ง เพราะเหตุที่โยคีบุคคลน้อมจิตไปในอันระลึกถึงคุณอย่างนานาประการอย่างหนึ่ง ฌานจึงไม่ถึงขั้นอัปปนา คงถึงเพียงขั้นอุปจาระเท่านั้น ฌานนี้นั้นถึงซึ่งอันนับว่าสังฆานุสติฌาน เพราะเหตุที่บังเกิดขึ้นด้วยอำนาจการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์นั้นเทียว ก็กล่าวไปอย่างเดียวกับในนัยยะของพุทธานุสติธรรมานุสตินะคะ เพราะความลุ่มลึกซึ่งบุคคลผู้เป็นปุถุชนนั้นไม่สามารถหยั่งถึงได้นั่นเอง อานิสงส์ของการเจริญสังฆานุสติกรรมฐาน ก็แหละภิกษุผู้ประกอบเนืองเนือง ซึ่งสังฆานุสติกรรมฐานนี้ย่อมจะสำเร็จเป็นผู้มีความเคารพ มีความยำเกรงในสงฆ์ ย่อมจะบรรลุถึงซึ่งความไพบูลย์ด้วยคุณ ธรรมะมีศรัทธาเป็นต้น ย่อมจะเป็นผู้มากล้นไปด้วยปีติและปราโมทย์ ย่อมเป็นผู้กำจัดเสียได้ ซึ่งโทษภัยอันน่ากลัวย่อมเป็นผู้สามารถอดกลั้นได้ซึ่งทุกขเวทนาย่อมได้ความมั่นใจว่าอยู่ร่วมกับพระสงฆ์อันหนึ่งสรีระร่างของภิกษุนั้นอันสังฆานุสติครอบครองแล้วย่อมกลายเป็นสิ่งที่ควรแก่การบูชา เป็นเหมือนว่าโรงอุโบสถที่มีพระสงฆ์ประชุมอยู่พร้อมแล้วจิตย่อมน้อมไปเพื่อถึงพระสังฆคุณและในเมื่อประจวบเข้ากับวัตถุที่จะพึงล่วงละเมิดหิริและโอตตัปปะย่อมจะปรากฏขึ้นมาแก่เธอทันทีเป็นเสมือนเห็นพระสงฆ์อยู่โดยพร้อมหน้าฉะนั้นก็แหละภิกษุผู้ประกอบเนืองเนืองซึ่งสังฆานุสติกรรมฐานเมื่อจะไม่ได้แทงตลอดซึ่งคุณพิเศษยิ่งยิ่งขึ้นไปในชาตินี้ก็ย่อมจะเป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าเพราะเหตุฉะนั้นแล โยคาวจรบุคคลผู้มีปัญญาดีบำเพ็ญความไม่ประมาทในสังฆานุสติภาวนาซึ่งมีอานุภาพอันยิ่งใหญ่ดังพรรณนามานี้ในการทุกเมื่อเทินค่ะเราก็คงจบไว้แค่ตรงนี้ก่อนในแง่ของการพิจารณาให้ถึงที่สุดนั้นเราทั้งหลายก็คงจะต้องเพียรพยายามเพื่อกระทำกิจนั้นให้ถึงให้ได้จริงไหมคะเพราะหากเราไม่เคารพหมู่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายแล้วเราจะมาถึงตรงจุดนี้เพื่อเข้าถึงการกระทำกิจด้วยศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาคืออินทรีย์ห้านั้นไม่ได้นั้นหมายถึงว่าเราจะต้องประพฤติตามหมู่พระอริยสงฆ์นะคะ ซึ่งท่านได้จัดเป็นหมวดหมู่ไว้อย่างงดงามตามที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วนะคะตอนนี้เราก็กลับมาที่ท้าวสักกะได้สรรเสริญพระบรมศาสดาในลำดับที่เป็นข้อที่หกนะคะว่า ทรงมีลาภและชื่อเสียงอันเพียบพร้อมมีกษัตริย์เป็นต้นรักใครแต่ก็เสวยพระกระยาหารปราศจากความเมา เราคงตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมในศาสนาของพระชินเจ้าพระบรมศาสดาแห่งเราจึงทรงเป็นผู้มีลาภมากเหลือเกินเพราะในบุพจริยานั้นพระองค์เป็นผู้ให้คิดแต่จะให้ให้แล้วก็ไม่เคยเสียพระทัยให้ทั้งทรัพย์ภายนอกทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตรวมทั้งอวัยวะของพระองค์และชีวิตของพระองค์ด้วยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมคะว่าพระองค์นั้นจึงทรงเพียบพร้อมด้วยลาภนานาประการที่ไม่มีผู้ใดยิ่งไปกว่า และมีชื่อเสียงอันเพียบพร้อม มีกษัตริย์เป็นต้นเป็นที่รัก ซึ่งเราสามารถศึกษาได้จากพระสูตรต่างๆมากมาย ที่เราพบว่ากษัตริย์แต่ละพระองค์นั้นมีความเคารพพระบรมศาสดาแห่งเรานั้นมากมายเพียงไร ดังที่พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นทรงมีความเคารพรักในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ครั้งหนึ่งเมื่อเหล่ากษัตริย์ลิชวีให้เจ้ามหาลิเป็นทูต มาขอให้พระองค์กราบทูลพระพุทธเจ้าเพื่อเสด็จไปโปรดชาวกรุงเวสาลีที่กำลังเกิดทุพพิกภัย พระเจ้าพิมพิสารมีพระราชดำรัสให้พนักงานแผ้วถางทางที่พระพุทธเจ้าจักเสด็จดำเนินจากกรุงราชคฤห์ไปยังฝั่งแม่น้ำคงคาเป็นระยะทางถึงห้าโยชน์คือแปดสิบกิโลเมตรจัดสถานที่พักระหว่างทางทุกหนึ่งโยชน์พร้อมทั้งโปรยข้าวตอกดอกไม้ตลอดระยะทางใช้เวลาในการเดินทางห้าวัน พระเจ้าพิมพิสารตามเสด็จไปส่งพระพุทธเจ้าถึงแม่น้ำคงคาและยังตามเสด็จไปส่งจนถึงบริเวณน้ำลึกถึงพระสอจึงเสด็จกลับขึ้นฝั่งแล้วรับสั่งให้ตั้งพระพลาที่ประทับณที่นั้นรอเวลาที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับจากกรุงเวสาลี ก็ขอยกตัวอย่างพระราชาที่เคารพรักพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่งคือพระเจ้าปเสนทิโกศล สาเหตุที่ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศล กับพระพุทธเจ้ามีความเข้าใจดีต่อกันเริ่มจากตอนต้นพุทธกาลพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณกรุงสาวัตถีได้ทูลถามพระพุทธองค์ว่าบรรดาสมณพราหมณ์บางพวกเป็นคณาจารย์เป็นเจ้าลัทธิทั้งหลายที่มีผู้เลื่อมใสเป็นจำนวนมากมีเกียรติยศมีชื่อเสียงเช่นปุรณกัสสปะมัคคลิโคสารอชิตะเกตกัมพลเป็นต้นเมื่อข้าพระองค์ไต่ถามก็มีกล้าที่จะปฏิญาณตนได้ว่าตนได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมโพธิญาณ ส่วนพระองค์เป็นผู้ใหม่ต่อเพศบรรพชิตทั้งอายุก็ยังน้อยไฉนจึงกล้ากล่าวว่าตรัสรู้ด้วยพระปัญญาของพระองค์ พระพุทธองค์มิได้ตรัสตอบโดยตรงแต่ทรงยกอุทาหรณ์ว่าบุคคลไม่ควรดูหมิ่นในสิ่งสี่ประการคือกษัตริย์งูไฟ ภิกษุเนื่องจากเห็นว่ายังเยาว์วัยหรือเป็นสิ่งเพียงเล็กน้อยเพราะสี่ประการที่กล่าวแล้วนั้นอาจทำให้เกิดคุณและโทษแม้กระทั่งถึงชีวิตได้ทั้งนี้เพราะเหตุว่ากษัตริย์ได้เสวยราชสมบัติแล้วเมื่อพิโรธย่อมทรงลงพระอาญาอย่างหนักแก่ชายหญิงได้เพราะฉะนั้นผู้รักษาชีวิตตนพึงงดเว้นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์งูจะเป็นงูบ้านหรืองูป่าก็ตามไม่พึงดูหมิ่นว่าตัวเล็กเพราะงูเป็นสัตว์ที่มีพิษ พร้อมที่จะฉกกัดทำร้ายชายหญิงผู้เขาได้เพราะฉะนั้นผู้รักษาชีวิตตนพึงงดเว้นจากการดูหมิ่นงูว่าตัวเล็กไฟแม้กองเล็กแต่เมื่อได้เชื้อย่อมลุกเป็นกองใหญ่ ลามไหม้ชายหญิงผู้เขาในบางคราวเพราะฉะนั้นผู้รักษาชีวิตตนพึงงดเว้นจากการดูหมิ่นไฟว่ากองเล็กภิกษุผู้ใดดูหมิ่นภิกษุผู้ยังใหม่ต่อเพศบรรพชิตผู้สูงด้วยคุณธรรมเดชแห่งศีลของภิกษุย่อมทำความพินาศแก่ผู้นั้นบุคคลนั้นจะเป็นผู้ปราศจากเผ่าพันธุ์เปรียบเสมือนตาลยอดด้วนสี่อย่างนี้เราต้องจำเอาไว้นะคะว่าประมาทไม่ได้เลยเพราะจะเป็นอันตรายถึงชีวิต เพราะฉะนั้นบุคคลผู้เป็นบัณฑิตพิจารณาเห็นกษัตริย์ผู้ทรงยศงูไฟและภิกษุผู้มีศีลว่าเป็นภัยแก่ตนควรประพฤติต่อสิ่งเหล่านั้นโดยชอบทีเดียว เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจบลงพระเจ้าประเสนทิโกศลทรงมีพระทัยเลื่อมใสกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ทรงยกข้าพระองค์ซึ่งตกไปในอสัทธรรมขึ้นไหวในสัทธรรมเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำทรงเปิดพระศาสนาที่มิจฉาทิฏฐิปิดไว้ ทรงกระทำทางสวรรค์และนิพพานให้แจ้งชัดแก่ข้าพระองค์เสมือนทรงบอกทางแก่ผู้หลงทางทรงชูดวงประทีปคือพระธรรมเทศนาที่กำจัดความมืดคือโมหะแก่ข้าพระองค์ผู้ไม่เห็นคุณของพระรัตนตรัยข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกผู้ถึงสรณคมจนตลอดชีวิต และพระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นทรงกราบทูลความเลื่อมใส เทิดทูนในพระปัญญาอันยอดยิ่งและความเคารพรักที่มีพระพุทธองค์อีกหลายประการ ในที่สุดก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกษัตริย์ หม่อมฉันก็เป็นกษัตริย์ พระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็เท่ากับอายุของหม่อมฉัน ด้วยเหตุนี้หม่อมฉันจึงได้มีความรัก ความเคารพ นบนอบเป็นอย่างยิ่งในพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงแสดงอาการฉันมิตรเช่นนี้ ตรัสดังนี้แล้วกราบทูลลาหลีกไป เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาคเจ้ามีรับสั่งให้หาภิกษุทั้งหลายตรัสว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลพระองค์นี้ตรัสธรรมเจดีย์คือวาจาเคารพธรรมเธอทั้งหลายจงเรียนธรรมเจดีย์นี้ไว้ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมเจดีย์นี้ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ แม้พระองค์นั้นจะเป็นที่รักของกษัตริย์มากมาย รวมทั้งคฤหบดี แต่ก็เสวยพระกระยาหารต่างๆ โดยปราศจากความเมา ดังที่พระองค์ทรงสอนให้พิจารณาในเรื่องของอาหาร ดังนี้เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้ว ฉันบิณฑบาตไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามัน เกิดกำลังพลังทางกาย ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อความเป็นไปได้แห่งอัตภาพ เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ ซึ่งทุกขเวทนาเก่า คือความหิว และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น อันหนึ่ง ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เรา ในการพิจารณาในเรื่องของปัจจัยสี่นั้น เป็นเรื่องของปัญญาซึ่งมีอยู่ในพระศาสนานี้เท่านั้น เราจะเห็นได้ชัดถึง ความเป็นศาสนาอันเลิศอันประเสริฐที่บริบูรณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาค่ะ ในข้อที่เจ็ดทรงพูดอย่างใดทำอย่างนั้นทำอย่างใดพูดอย่างนั้นเราก็มาร่วมกันศึกษาในการจำแนกธรรมที่มีอยู่สิบแปดประการที่อรรถกถาทีฆนิกายได้จำแนกพุทธธรรมเอาไว้ว่า ข้อหนึ่งพระตถาคตไม่ทรงมีกายทุจริต สองไม่ทรงมีวจีทุจริต สามไม่ทรงมีมโนทุจริต สี่ทรงมีพระญาณไม่ติดขัดในอดีต ห้าทรงมีพระญาณไม่ติดขัดในอนาคต หกทรงมีพระญาณไม่ติดขัดในปัจจุบัน เจ็ดทรงมีกายกรรมทุกอย่างเป็นไปตามพระญาณ แปดทรงมีวจีกรรมทุกอย่างเป็นไปตามพระญาณ เก้าทรงมีมโนกรรมทุกอย่างเป็นไปตามพระญาณ สิบไม่มีความเสื่อมฉันทะในวงเล็บก็คือฉันทะไม่ลดถอย สิบเอ็ดไม่มีความเสื่อมวิริยะ สิบสองไม่มีความเสื่อมสติ สิบสามไม่มีการเล่น สิบสี่ไม่มีการพูดพลาด สิบห้าไม่มีการทำพลาด สิบหกไม่มีความผลุนผัน สิบเจ็ดไม่มีพระทัยที่ไม่ขวนขวาย สิบแปดไม่มีอกุศลจิต ฟังแล้วก็คงปลื้มใจที่เราได้มีพระศาสดาผู้สูงสุดมีคุณหาประมาณมิได้ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรมของพระองค์นั้น มีพระญาณนำหน้า ฟังแล้วเราจะต้องนำข้อประพฤติต่างๆ มาฝึกคิดฝึกปฏิบัติ เพื่อให้การเป็นไปในกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม มีปัญญานำหน้า แรกสุดก็ต้องมีกรรมสกตาปัญญา และที่สำคัญสูงสุด เพราะมีตถาคตโพธิสัทธานั่นแหละ เราจึงมีโอกาสที่ได้ประพฤติตาม และคิดตามทางอันประเสริฐที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ดีแล้ว ให้เป็นไปทั้งทางกาย ทางวาจา และทางใจ มีปัญญานำหน้าที่จะเดินตามสิกขาสามที่พระศาสดาผู้สูงสุดนั้นได้ทรงประกาศแต่งตั้งเปิดเผยไว้ดีแล้วค่ะ ในข้อแปดทรงข้ามความสงสัย ปราศจากความเคลือบแคลง มีความดำริอันสำเร็จสมบูรณ์ ไม่ติดอยู่เพียงขั้นใดขั้นหนึ่ง ไม่ว่าจะในสิกขาใดๆ ตั้งแต่ในวันเพ็ญเดือนหก ที่พระองค์ตรัสรู้ณโพธิมนต์ ได้ด้วยพระองค์เอง เพราะได้บำเพ็ญบารมีสามสิบทัศมาบริบูรณ์ เพื่อการแทงตลอดในอริยสัจสี่ ทั้งแปดข้อนี้ท้าวสักกะกล่าวว่าไม่มีศาสดาคนใดจะเทียบพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งในอดีตและปัจจุบันต่อมามีแสงสว่างอันโอฬารปรากฏขึ้น สนังกุมารพรหมก็เนรมิตอัตภาพอันหยาบให้ปรากฏแก่เทพชั้นดาวดึงส์ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ